แอปแต่งรูปแต่งวิดีโอที่สามารถ retouch ใบหน้าตกแต่งใบหน้าต่างๆได้เยอะมากๆได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอที่คุณเนี่ยควรติดตั้งไว้ภายในเครื่องครับ สวัสดีครับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel สำหรับใครนะครับที่ชอบถ่ายรูปหรือว่าชอบทำคอนเทนต์ลง TikTok บ้างนะครับผม YouTube บ้าง Facebook บ้างนะครับว่าใครจะลงเรียวเนาะแนะนำอีกแอปหนึ่งครับนอกจากแอป CapCut นะครับนั่นก็คือแอป Meitu นั่นเองครับซึ่งแอปนี้นะครับเราสามารถที่จะ retouch ใบหน้าของเรานะครับผมตกแต่งได้เยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่แต่งหน้านะครับสามารถเข้ามาตกแต่งภายในแอปนี้ได้อีกด้วยนะครับที่สำคัญก็คือเราสามารถ retouch ใบหน้าได้ทั้ง รูปภาพนะครับแล้วก็วิดีโอนั่นเองซึ่งแอปนี้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับพิมพ์มาเลยครับว่า Meitu เนาะหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกดเข้ามาดูครับว่าแอป Meitu เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างบอกเลยนะครับว่าการตั้งค่าการใช้งานต่างๆเนี่ยง่ายมากๆนะครับวิธีการนะครับเข้ามาดูครับหน้านี้เลยหน้าแรกนะครับก็จะมีเป็นรูปภาพนะครับผมการปรับแต่งต่างๆกล้องต่างๆนะครับเราสามารถจะถ่ายรูปได้ด้วยนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างนะครับผมในการปรับแต่งการ retouch วิดีโอนะครับซึ่งถ้าสมมติเรา retouch เป็นรูปภาพนะครับจะมีการตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้เยอะมากกว่าวิดีโอนั่นเองนะครับแต่เรามาดูกันนะครับว่าถ้าสมมติเราจะแต่งวิดีโอให้หน้าของเราสวยขึ้นนะครับผมเติมลิปสติกเติมคิ้วต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับกดเข้าไปยังวิดีโอที่เราต้องการจะทำการ retouch ใบหน้านะครับหรือต้องการจะแต่งนะครับ นี่นะครับก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยครับซึ่งการใช้งานง่ายมากๆนะครับยกตัวอย่างนะครับเรากดไปที่ Make Up ครับ ตรงนี้นะครับจะมีฟิลเตอร์ที่เขาเนี่ยตั้งค่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยให้กับเราแล้วนะครับถ้าใครจะใช้ไหนก็คือกดใช้งานได้เลยครับหน้าของเราก็จะสวยขึ้นมาแบบนี้เลยครับทุกคน นี่เนาะกดปิดไปก่อนนะครับเราสามารถจะ setting ได้ทีละอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น Eye Shadow ครับกดไปเลยครับแล้วก็สามารถจะเลือกปรับได้นะครับจะให้เข้มจะให้ลดลงมาขนาดไหนนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้แค่นี้เองครับเลือกหัวข้อต่างๆครับผมเลือกสีลิปสติกครับ แล้วก็ลดลงมาสักหน่อยนะครับผมนี่หลังจากนั้นครับกดไปที่คิ้วครับ นี่นะครับเราก็มีคิ้วรูปแบบต่างๆนะครับผมให้เราเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้นะครับแล้วก็ปรับสีปรับความเข้มต่างๆได้นะครับใครอยากจะให้เข้มก็เลื่อนขึ้นมาครับลดลงหน่อยก็จะประมาณนี้นะนี่เลย contour ต่างๆนะครับนี่เลยครับผมไฮไลท์นะครับผมคือบอกได้เลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าใครที่ชอบถ่ายคลิปนะครับผมกับกล้องสดนะครับแล้วต้องการที่จะตกแต่งใบหน้านะครับหรือว่าใครที่วันนี้ลืมแต่งหน้ามานะครับใช้แอปนี้ช่วยได้เลยครับ นี่ครับผมกดเลยครับ หลังจากนั้นครับรายละเอียดตาต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เนาะโอเคนี่ผมก็แต่งคร่าวๆกับทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าหน้าใครนะครับผมเห็นเป็นสิวเป็นหลุมสิวอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะขัดผิวได้ด้วยนะครับกดมาที่ขัดผิวครับแล้วก็เลือกความเนียนครับ นี่ครับ หลังจากนั้นครับติ๊กถูกครับ แล้วก็โทนผิวครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราตกแต่งแล้วนะครับ before after คือต่างกันเยอะมากครับทุกคน นี่ครับติ๊กถูกครับ และนี่เลยครับเมื่อเราแต่งเสร็จนะครับโอ้โหหน้าของเราเนี่ยก็จะขาวอมชมพูปากมีลิปสติกขึ้นนะครับคิ้วของเราก็เห็นชัดขึ้นนะครับแล้วก็หลุมสิวต่างๆเนี่ยหายหมดเลยเนาะเมื่อเราได้วิดีโอนะครับก็สามารถจะมาลองเล่นดูได้นะครับ เห็นไหมครับว่าคิ้วที่เราเพิ่งเติมเข้าไปนะครับก็ไม่หลุดด้วยเนาะลิปสติกครับจะอยู่ตรงปากเป๊ะเลยครับนี่บอกเลยว่าเนียนมากๆนะครับในการ retouch ในการเสริมตกแต่งใบหน้าของเราเนี่ยในวิดีโอเนี่ยเนียนจัดๆเลยครับใครนะครับที่ชอบตกแต่งวิดีโอทำคลิปลงโซเชียลมีเดียนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่ควรติดตั้งไว้ภายในเครื่องนั่นเองครับเพื่อนๆล่ะครับชอบฟังก์ชันไหนบ้างนะครับผมในการใช้งานจากที่ลองใช้งานอยู่แล้วนะครับสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้สุดท้ายนี้ครับถ้าอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J ไนน์ ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่และ แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook J ไนน์ โฟน เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไนน์ เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมันรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย